นี่นะครับ ซื้อมาไม่ยอมใส่นะครับ โอ้โห แฟดเลยครับ ใหม่กริบเลยนะครับเนี่ย อื้อหือ ซื้อมาไม่ยอมใส่ นี่ครับ ไปเกิดครับ Jordan Retro 3 ครับ นี่ สวัสดีครับ สวัสดีครับ อื้อหือ นี่ครับ สภาพกิ๊บกิ๊บ นี่ครับ ไม่ยอมใส่ ซื้อมาไม่ใส่ก็เป็นอย่างนี้นะครับ บ๊ายบายครับ โถเอ๋ย ตาย